โอ้ทำไมคุณไม่เดินทางจราจรล่ะครับ ทางม้าลายครับ
Welcome to your night shift at
ข้ามกฎวิชาเลยครับข้ามกฎวิชา กฎวิชาครับกฎวิชาเดี๋ยวผมจะมาท่องกฎให้ทุกคนฟังกันก่อนนะครับ สมมติว่าคุณเจอผีเนี่ยให้ปิดหน้าต่างนะครับ ส่วนถ้ามีลูกค้าปกติมาให้เสิร์ฟเขานะครับ แต่อย่าให้บริการลูกค้าที่ผิดปกติ ถ้าให้บริการเขาเราจะโดนตุยนะครับ แต่ละความผิดพลาดจะเรียกผู้ตรวจสอบมาผมก็ไม่รู้ใครเหมือนกันนะครับ หากมีมากเกินไปเขาจะแก้ไขคุณ อ๋อ ความผิดพลาดนี่น่าจะเห็ดที่อยู่แถวๆตู้เย็นปะน่าจะใช่น่าจะใช่ โอเค เดี๋ยวมาท่องกฎตรงนี้ก่อน ถ้าลูกค้าไม่มีหน้า เอ้ย ถ้าลูกค้ายิ้มหลอนๆ ถ้าเขามาให้มอบโซดาให้เขา แล้วเขาจะให้กล่องที่เปียกไว้ และห้ามอ่านไป และห้ามอ่านนั้นอันนั้น ทุกวันศุกร์เวลาตีสองรถที่ไม่มีคนขับจะมาถึง นั่นคือการตรวจสอบ อ๋อ มันคือการตรวจสอบ ไม่น่าจะใช่ น่าจะคนกันละเอียดน่าจะคนละอย่างกับผิด ให้ออกผ่านประตูหลังทันที ห้ามมองไปที่บูธชาวามาในการระหว่างการตรวจสอบ อ่า ถ้าผู้ชายไม่มีหน้าเข้ามาสั่งเสิร์ฟเขา แต่อย่ามองไปที่ใบหน้าของเขา โอเค ลูกค้าบางคนไม่สามารถให้บริการได้ ปิดหน้าต่างทันที ในกรณีในกรณีที่เกิดความผิดปกติหรือไม่รู้จัก ทำตามสถานการณ์ ตอบสนองกับภัยคุกคาม และใช้มาตราที่สมเหตุสมผลที่สุด อย่าเปิดประตูหากไม่จำเป็น และควรตรวจสอบลูกค้าผิดปกติก่อนจากกล้อง การทำงานของคุณ โอเค เปิดเปิดฟังเดี๋ยว เปิดก่อนเลยเดี๋ยวอ่านอันนี้
Two shawarma and soda.
ก่อน การทำงานของคุณเริ่มตั้งแต่
Not grilled, please.
สี่ทุ่มถึงเจ็ดโมงเช้าโอเค
Sure that.
อยู่ๆซาวเปิดอ่ะเพื่อน
Here you go. I know you farted in my food. You're lucky I'm hungry. Ma'am, what is that smell?
ลืมปิด ลืมปิดไฟเคบับ ได้ กู กูจำได้เลยคนเนี้ย กูไปไปดูผ่าน TikTok มา มัน มันมีสอง มันมีสองร่าง ลองดูคนซ้ายมือดิ นั่นนั่นนั่น นั่น เห็นไหม อุ้ย ซ้ายทางซ้ายทางขวาเลย อุ้ยอุ้ย อุ้ย <laughs> ไปไปเข้าไปตรงนี้แหละ เอ้ยอย่าไปอย่าไปอย่าไป เดี๋ยวมันเข้ามาทางหลังหลังร้านนี่รั่วเลยนะ อ่ะอันนี้คนอันนี้คนเฮ้ยเดี๋ยวหน้าคนคนเหมือนอีลอนมัสก์เลยว่ะ
I work at the gas station nearby. Give me one shawarma, extra sauce.
Sure thing, one hundred fifty.
กูกูเปิดแล้วเว้ย ใครเปิดใครหรือใครลืม อัดคลิปด้วยมึงอ่ะ <laughs> ไม่นี่ไม่ใช่ยังเจอีลอนมัสก์ เอออีลอนมัสก์ล่ะ <laughs> ไปไอ้ตาแก่ไปยัง โอเคอันนี้น่าจะคนปกติ
Hi, one shawarma, please.
โอ้ยใครยืนเต้นอยู่น่ะ
That's one hundred fifty.
ปิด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 
Great, thanks, it already smells amazing.
ได้เบี้ยมาแล้วกูบิด ได้ได้ได้เบี้ยมากูบิด
Seriously, I come all the way here dreaming about a shawarma.
แล้วพี่ไปดูข้างหลังก่อนแล้วพี่ เอ้ย
And the window closes right in front of me, just my luck.
ก้อนก้อนเนื้อมันเริ่มโต กูว่าก้อนเนื้อมันเริ่มโตขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ ใช่ แสดงว่าอุ้ย ปิดปิดปิด สวัสดีครับ
Hi, one shawarma, please.
That's one hundred fifty.
Great, thanks, it already smells amazing. Seriously, I come all the way here dreaming about a shawarma.
พี่พี่พี่ก็ หันไปดูข้างหลังก่อนดิพี่เอ้ย
And the window closes right in front of me, just my luck.
แล้วมึงจะปิดอัดหน้าเขาทำเหี้ยอะไรล่ะ อะไรอ่ะเอาสองอันเหรอพี่ โอเคปิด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  กูเห็นแล้วกูปิดเลย
Two shawarma I was about to order, and you slammed the window.
พี่ไปหาหมอผี บ้างนะพี่ไปหาหมอผีบ้าง
Unbelievable.
พี่ไปหา พี่ไปหา เออดีนะไอเล่มันมองอยู่ ไปเปิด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  โอ้โห ดูดิ
One shawarma, please, and make it quick.
ผีไม่เลยผีไม่ดูดิ
I'm already late because of work.
Long shift?
Yeah, boss kept me overtime again. At least I'll get some food before heading home.
Something else?
Soda.
Got it, the soda is fifty, total two hundred.
สองร้อยห้าสิบครับพี่ เออว่ะ ปิดดีวะ แล้วหน้า หน้าหน้าเขาเหมือนผู้ชายด้วยนะประเด็น แล้วมึงดูดิเขาเขาเขาไม่ใส่ รองเท้าด้วยน่ะ
Really, I was ready to pay one.
One shawarma, haven't eaten for
ปิด ปิดดีไหม
Alright, that will be one hundred fifty.
โอ้โห
Seriously, you just closed it in my face. I've been starving all day.
นั่นมันโครงกระดูก เปิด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  รอรอรถมา เดี๋ยวถ้ามี รถมาปิด ไปออก โอ้ อะไรวะ โอ้พี่พี่พี่ใจเย็นพี่เฮ้ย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 พี่อยากตายพี่อยากตาย วิ่งย้อนเลยวิ่งย้อนวิ่งย้อน ไม่อยากตาย อ้าว โอเคกลับมาแล้ว แล้วมึงออกกันทำไมเนี่ยอุตส่าห์เสียเงินหนึ่งหมื่นอ่ะ เอออุตส่าห์เสียเงินหนึ่งหมื่นเพื่อมาเรียเนี่ย กูมีหนึ่งหมื่น โอเค โอเค โอเคกันจบกันแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผม ไปฝึกเล่นมาก่อนนะครับ เดี๋ยวอาจจะมี part สองนะครับ สวัสดีครับ ได้ได้ได้หลังไมค์